สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน แฮกอาหารของเกม Mobbles นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะแฮกได้ก็คือ เราต้องทำการ root เครื่องของเราก่อน เดี๋ยวแอปที่จะใช้ root เครื่อง ผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างนะครับ ครับเรามาเข้าเกมเลยครับ ครับ จะเป็นหน้าตาของเกม Mobbles ครับ ครับ Mobbles ของเรา ซึ่งเนี่ยครับ ดูอาหารครับ อาหารจะมีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะทำให้อาหารมันเยอะกว่านี้ครับ ครับ ก่อนอื่นเราต้องเนี่ยโหลดโปรแกรมนะครับ เอส คิว แอล เนี่ยครับ มาซะก่อน ซึ่งผมแปะไว้ด้านล่างนี้แล้วครับ เข้าโปรแกรมเข้าแอปเลยครับ ก็รอให้มันโหลด ครับ แล้วก็เราก็หา Mobbles แอป Mob เกม Mobbles ของเรา ครับเจอแล้ว รอนิดนึง ครับ แล้วก็เข้าไปที่ mobble dot d b เนี่ยครับ เข้าไปแล้วก็ไปที่ food item food ก็อาหารนะครับ เนี่ยครับ ช่องช่องนี้ เปลี่ยนจากไอเนี่ยครับ เนี่ยนะในไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเป็นเท่าไหร่ก็ได้ครับ ที่เราต้องการ เก้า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  อะไรประมาณนี้ แล้วก็เซฟไปเลยครับ ส่วนอีกตรงนึงเนี่ยคือตรงเนี่ยหนึ่งพันเนี่ยหนึ่งพันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วตรงนี้ครับ sleep ก็ประมาณนอนอะไรประมาณนี้ ผมก็จะแก้มันเป็นหนึ่งพันหนึ่งพันครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็แก้เป็นหนึ่งพัน ซึ่งถ้าเรากินอาหารตัวนี้ไปแล้วพลังเราจะเพิ่มเต็มเลยครับ แล้วก็ออกไปเลยออกจากแอปนี้ไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ Mobbles ของเรา เนี่ยมาดูครับอาหารของเราครับ นี่มาแล้วครับ เก้าเก้าเก้าแล้วกินลองดู เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ค่าพลังของเราจะเพิ่มขึ้นเต็มเลย ครับเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งครับ Mobbles อีกตัวหนึ่ง ดูค่าพลังครับ ครับพอเรากินอาหารที่เรา แฮกมานะครับพลังเราก็เต็มเลย ครับ ผมก็ขอ จบไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ